สวัสดีตอนเช้าวันนี้วันพระนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีวันพระตอนเช้านะคะ อันนี้คุณยายกับคุณตาก็ได้มาที่วัดป่าอาเจียงนะคะ อ่ามาทำบุญแล้วก็จะเอาป้ายไปปักให้น้องน้ำโพนะคะ นาเปียล อ่ะ อันนี้ ก็พาคุณตามาทำบุญนะคะ วันพระวันนี้ ก็จะไปที่น้องน้ำโพอีกเอาป้ายไป ปักให้น้องนะคะ มาเอาบุญกับคุณตานะคะ วันนี้แม่แม่ วันพระนะคะ วันนี้มาทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันใหม่วันพระทั้งครอบครัวยาย่าจินตหรา FAMILY แล้วก็คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ เป็นเช้าวันใหม่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้เรามาทำบุญวันพระด้วยกันที่วัดป่าอาเจียงนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เป็นสะพานบุญให้กับ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ ได้มาทำบุญร่วมกันเนาะวันพระนะคะ ตาเอ็นเซียอิน เอเจจิมูไอโย อ่ะก็ แล้วก็จะไปที่น้องน้ำโพอีกเนาะไปเอาเอาป้ายนะคะ ไปปักตอนเช้าเลยมาทำบุญก่อน อ่ะก็ อ่ะขอ อ่า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำบุญร่วมกันเนาะวันพระที่วัดป่าอาเจียงนะคะ เยอะเลยนะคะนี่
โอ้เรื่องที่เพิ่มเลยรับมนะรานา โทษลงขึ้นไป
ขอโทษขอโทษนะดัลไอ้บุญหนุยายเอ๋ย
เอ้ บุญอาจารย์นะ
อ่ะก็ อ่ะเสร็จแล้วก็จะ
มีตัวเราเป็นโควิด พอนี้มาเป็นโควิดคือกันโอ้
<laughs> อ่ะก็มาทำบุญที่วัดเสร็จแล้วเนาะ จ้าสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปที่น้องน้ำโพนะคะ อ่าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ